สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของครูทัศน์นะคะ วันนี้พบกับครูทัศน์ในรายวิชาสุขศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เรื่องยาเสพติดนะคะ ยาเสพติดหมายถึงสารใด ๆ ก็ตามเมื่อเข้าสู่ร่างกาย โดยวิธีใดก็ตามแล้ว ออกฤทธิ์ต่อร่างกายจิตใจ หากใช้สารนั้นๆเป็นประจำนะคะ ก็จะทำให้เกิดผลดังนี้ 1. เกิดอาการดื้อยา 2. เกิดอาการขาดยา 3. พยายามทำทุกวิถีทางในการนำสารนั้นมาใช้ให้ได้นะคะ 4. เกิดอันตรายต่อตนเอง ครอบครัว ผู้อื่น และสังคมนะคะ ชนิดของสารเสพติดนะคะ แบ่งตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ พุทธศักราช 2522 นะคะ แบ่งได้ 5 ประเภทนะคะ ประเภทที่ 1 นะคะ ได้แก่ ยาเสพติดให้โทษชนิดร้ายแรงไม่มีประโยชน์ทางการแพทย์นะคะ เช่น เฮโรอีน แอมเฟตามีน เมทแอมเฟตามีน LSD แอคสตาร์นะคะ เป็นต้นนะคะ ต่อไปเป็นประเภทที่ 2 นะคะ ยาเสพติดให้โทษทั่วไป เช่น ฝิ่น มอร์ฟีน โคเคน โคเดอีน เมทาโดน เป็นต้นนะคะ ต่อไปเป็นยาเสพติดประเภทที่ 3 นะคะ เป็นยาเสพติดให้โทษที่มียาเสพติดประเภทที่ 2 ผสมอยู่นะคะ เช่น ยาแก้ไอนะคะ ที่มีสารโคเดอีน เป็นต้นนะคะ ต่อไปเป็นยาเสพติดประเภทที่ 4 นะคะ จะประกอบด้วยสารเคมีที่ผลิตยาเสพติดประเภทที่ 1 และประเภทที่ 2 ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นยาเสพติดประเภทที่ 5 นะคะ ยาเสพติดที่ไม่จัดอยู่ในประเภทที่ 1 ถึง 4 นะคะ เช่น พืชกัญชา พืชกระท่อม พืชฝิ่น พืชเห็ดขี้ควายนะคะ ในรูปตัวอย่างก็จะเป็นใบกัญชาและใบกระท่อมนะคะ ผลกระทบของการใช้ยาเสพติดนะคะ ผลกระทบทางด้านร่างกายนะคะ เช่น สารเสพติดทำให้ร่างกายเนี่ยเสื่อมโทรม อ่อนเพลียนะคะ เกียจคร้าน เฉื่อยชา เช่น สมองและประสาทเสื่อมโทรม กระเพาะอาหารและลำไส้พิการนะคะ เกิดอาการท้องผูกอย่างรุนแรงนะคะ ร่างกายมีความต้านทานโรคต่ำนะคะ ต่อไปเป็นผลกระทบทางด้านจิตใจและอารมณ์นะคะ เช่น มีอาการนอนไม่หลับ ฉุนเฉียว ก้าวร้าว ความคิดสับสน ประสาทหลอน หวาดระแวง เกิดอาการคลุ้มคลั่งนะคะ ซึมเศร้า กลายเป็นโรคจิตชนิดหวาดระแวงนะคะ มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ มีอาการหวาดหวั่น หวาดกลัวนะคะ ประสาทหลอน ต่อไปนะคะเป็นผลกระทบทางด้านสังคมนะคะ ก็จะเกิดปัญหาอาชญากรรมต่างๆในชุมชนนะคะ เช่น การจี้ ปล้น ฆ่าข่มขืนนะคะ มีอาการคลุ้มคลั่งนะคะ เป็นบ่อเกิดของสิ่งแวดล้อมของชุมชนเสื่อมโทรมนะคะ สังคมถูกทำลาย ทรัพย์สินของคนในชุมชนเสียหายนะคะ ต่อไปนะคะเป็นข้อที่ 4 ผลกระทบทางด้านสติปัญญานะคะ ยาเสพติดมีความอันตรายต่อร่างกายนะคะ เนื่องจากสารออกฤทธิ์ในตัวยาเสพติดนะคะ ก็จะไปทำลายสมองและระบบประสาทนะคะทำให้สมองเสื่อม ไม่ทำงานนะคะ ความรู้สึกและความต้องการต่างๆ ก็จะแปรเปลี่ยนไปนะคะขาดสติสัมปชัญญะนะคะ การเป็นบ้านะคะมีโอกาสเกิดขึ้นนะคะ เมื่อร่างกายขาดยาเป็นเวลานานนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการป้องกันนะคะ เช่น ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับโทษและพิษภัยของยาเสพติดนะคะ ไม่ทดลองเสพเมื่อรู้ว่ามีภัยและจะทำให้ติดได้ง่ายนะคะ การเลือกคบเพื่อนที่ดีนะคะ ไม่พยายามหลีกเลี่ยงเพื่อนที่ชักจูงไปในทางที่เสื่อมเสียนะคะ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ รู้จักแก้ไขปัญหาชีวิตในทางที่ถูกต้อง ปรึกษาผู้ใหญ่นะคะเมื่อมีปัญหานะคะ ต่อไปก็จะเป็นงานที่กำหนดนะคะ งานที่กำหนดในสัปดาห์นี้นะคะ ให้นักเรียนทำใบงานสัปดาห์ที่ 13 และใบงานสัปดาห์ที่ 14 นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ สัปดาห์นี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ